รื่องของวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ความเคลื่อนไหวของรัสเซียเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะสหรัฐอเมริกาก็มีการทุ่มเงินงบประมาณสั่งโควิดวัคซีน เพิ่มเติมด้วย หนึ่งร้อย ล้านโดสนะคะ โดยกองทุนความมั่งคั่ง RDIF ของรัสเซียที่ให้การสนับสนุนการผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า พูดถึงเหตุผลที่รัสเซียสามารถพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพก็สืบเนื่องจากเป็นการต่อยอดพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสอีโบลา และวัคซีนป้องกันโรคเมอร์สค่ะ โดยหลังจากนี้รัสเซียก็จะเริ่มผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ในเดือนกันยายน โดยจะนำออกสู่ตลาดภายในเดือนพฤศจิกายน ตอนนี้มีคำสั่งซื้อแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก กรณีที่หลายฝ่ายแสดงความไม่มั่นใจว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของรัสเซียผ่านการทดลองทางคลินิกกับมนุษย์ไม่ถึง สอง เดือน และยังไม่ได้ทดลองระยะที่ สาม รัฐมนตรีสาธารณสุขของรัสเซียก็ย้ำนะคะว่าวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยสถาบันกามาเลยามีประสิทธิภาพ โดยจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ภายในเวลา สอง สัปดาห์ และตอบโต้ว่าการแสดงความกังวลของผู้เชี่ยวชาญต่างชาติบางคน เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่มีเหตุผลอย่างที่สุดค่ะ แล้วล่าสุดเว็บไซต์ Daily Mail มีการรายงานอ้างเอกสารของรัสเซียว่าวัคซีน สปุตนิก ไฟว์ ของรัสเซียผ่านการทดสอบกับมนุษย์เพียงแค่ สามสิบแปด คน ระยะเวลาทำวิจัยแค่ สี่สิบสอง วัน แถมมีผลข้างเคียง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อาการ เช่น ปวดบวม และอาการไข้ รวมถึงอนุญาตให้ใช้เฉพาะผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี ขณะที่ประสิทธิภาพของวัคซีนระบุว่าไม่ทราบแน่ชัด ซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขเยอรมนีประกาศท่าทีไม่เชื่อมั่นวัคซีนของรัสเซียค่ะ โดยเห็นว่ายังเสี่ยงเกินไปที่จะฉีดให้กับประชาชนนับล้านล้านคน เพราะถ้าหากมีความผิดพลาดจะทำให้ความน่าเชื่อถือของวัคซีนทั้งหมดถูกทำลายลงทันที ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐบรรลุข้อตกลงให้บริษัทไบโอเทคอเมริกันผลิตวัคซีน หนึ่งร้อย ล้านโดส มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นข้อตกลงจะซื้อวัคซีนฉบับที่ หก นับจากเดือนพฤษภาคม และจะเพิ่มกำลังการผลิตอีก ห้าร้อย ล้านโดส ซึ่งจะส่งผลทำให้สหรัฐมีวัคซีนจากบริษัทนี้กว่า หกร้อย ล้านโดสค่ะ